ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยหมอเบิ้ลนะครับดูดวงโหราปัณยิ้มนั่นเองนะฮะทั้งหมดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอเบิ้ลด้วยละกันนะครับและถ้าพร้อมแล้วและ intro มา การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะฮะระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นกันที่การงานครับคุณ 6สำหรับการงานของคุณ 6 คนที่มีงานประจำนะฮะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งฮฤโหดมากๆสำหรับใครที่มีงานประจำนะครับเพราะเนื่องจากว่าต้นเดือนแรกคุณจะเจอเรื่องการงานแบบจริงๆจังๆเน้นๆกันเข้าไปเลยนะครับเรียกได้ว่าทำให้คุณ 6 นั้นค่อนข้างจะเหนื่อยงานเยอะงานยุ่งวุ่นวายปัญหาเยอะด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายคุณ 6 ก็จะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างผ่านไปได้และมีคนช่วยเหลือเพียงแต่ว่ามันจะต้องเกิดความหงุดหงิดเหนื่อยใจหรือว่าโมโหบ้างเท่านั้นเองครับขอให้ใจเย็นๆในช่วงต้นเดือนแรกนะฮะและหลังจากนั้นนะครับปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ 7 ธันวาคมนะฮะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนในแผนกคนในบริษัทนะครับหรือว่าในฝ่ายตัวเองก็อาจจะเกิดปัญหาระหว่างกันนะครับที่ร่วมงานกันระวังเรื่องกระทบกระเทียบกันมากขึ้นหรืออาจจะไม่ค่อยพออกพอใจกันมากขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังหรืออาจจะมีเรื่องบางอย่างนะที่รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับคนในแผนกหรือว่าคนใกล้ตัวนั่นแหละครับให้ระมัดระวังดีๆการงานอาจจะมีการจับผิดกันบ้างเกิดขึ้นให้ระมัดระวังแล้วกันครับ และก็ต่อกันด้วยผู้ที่ทำธุรกิจนะฮะในช่วงต้นเดือนแรกนะครับการทำธุรกิจทุกอย่างจะดูเหนื่อยดูวุ่นวายดูเยอะแยะไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่หลายต่อหลายเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบและจะต้องจัดการนะครับขายของได้ดีไหมถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับการค้าขายก็ไปได้นะครับขายได้ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาหรือถ้าไม่เจอปัญหาก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะต้องให้คุณ6นั้นจัดการและต้องทำนะหลังจากนั้นปลายเดือนนะครับก็จะเจอในเรื่องคนในองค์กรหุ้นส่วนนะครับที่อาจจะมีปัญหาระหว่างการกระทบกระทั่งนิดหน่อยนะครับไม่มากไม่มายแต่ถามว่ายังขายของได้อยู่นะฮะกิจการยังคงพัฒนาต่อไปได้อยู่หรือว่าดำเนินกิจการค้าขายไปได้อยู่เรื่อยๆนั่นเองเพียงแต่ว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับหุ้นส่วนบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าบุคคลในที่ทำงานร่วมกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับถ้าทำใจมองข้ามหรือว่าแก้ปัญหาไปได้ก็ไม่มีอะไรเดือนนี้ถือว่าการค้าขายไปได้ด้วยดีนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องจิตใจไม่ค่อยโอเคเท่านั้นเองครับ ต่อกันด้วยความรักนะฮะความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเจอปัญหากระทบกระทั่งกันได้ง่าย ๆเลยนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาทำให้เราไม่พอใจเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยนะครับว่าเขาทำให้เราไม่พอใจแต่เราก็อดที่จะตำหนิหรือว่าเขาก็อาจจะเป็นได้รู้สึกไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่เขาทำอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆหรือว่าพูดจาอะไรบางอย่างกลับไปสำหรับคุณแฟนของคุณนะฮะหรือว่าคนที่คบหาดูใจอยู่นั่นเองครับแต่เขาทำอะไรไหมก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรคืนเพียงแต่ว่าเราอาจจะหงุดหงิดในช่วงต้นเดือนครับส่วนปลายเดือนนะฮะยังไม่จบนะครับก็อาจจะมีเรื่องปากเสียงทีนี้ละฮะเป็นการทะเลาะกันหรือความไม่เข้าใจกันมากขึ้นมีการถกเถียงกันมากขึ้นช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นการพูดจาในเรื่องของการตำหนิหรือว่าบอกกล่าวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ปลายเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันเลยมีปากเสียงระหว่างกันหรือพ่อแง่แม่งอนระหว่างกันเรียกได้ว่าคนที่มีคู่หรือว่าคบหาดูใจอยู่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคุณ6แล้วนั้นไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ก็ให้ระมัดระวังจิตใจด้วยอย่าหงุดหงิดนะครับอย่าหงุดหงิดต่อกันด้วยคนโสดนะฮะคนโสดในเดือนนี้นะครับคุณ6จะยังไม่มีใครเข้ามาเนาะแถมเห็นใครแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้อดหมั่นไส้ไม่ได้หรืออาจจะมีบางเรื่องเกี่ยวกับคนรักเก่านะฮะที่เคยผ่านไปเข้ามากวนใจจนทำให้จิตใจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะรวมไปถึงนะครับปลายเดือนนะก็จะรู้สึกมีปัญหากับคนในบ้านเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวจนทำให้รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วก็อาจจะทำให้เบื่อเบื่อหน่ายๆบางท่านอยากจะมีใครสักคนที่เข้าใจหรือบางท่านอาจจะไม่อยากมีใครอีกเลยก็เป็นไปได้ครับ ต่อไปด้วยในเรื่องของการเงินนะฮะการเงินในเดือนนี้นะครับของคุณ6ต้นเดือนนะครับก็จะเจอปัญหาเรื่องการเงินพอสมควรจ่ายเยอะเรื่องของที่ชอบของที่รักของที่อยากได้หรือการลงทุนเกี่ยวกับการงานก็มักจะต้องจ่ายไปค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะจ่ายให้กับคนในบ้านคนในครอบครัวผู้ใหญ่บริวารได้หมดเลยหรือว่าเพื่อนฝูงช่วยเหลือเขาหรือว่าซื้อของหาของเข้าบ้านอะไรแบบนั้นก็มีค่าใช้จ่ายในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยนะคะสำหรับคุณ6รายรับยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะ เรามาต่อเรื่องการเรียนนะครับสำหรับคุณ6นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการเรียนนักเรียนนักศึกษานะครับช่วงต้นเดือนจะมีงานเยอะมีการบ้านเยอะมีรายงานเยอะที่ต้องทำค่อนข้างจะวุ่นวายต้องทำนั่นทำนี่ทำนู่นเรียกได้ว่าหลากหลายอย่างอาจจะทำไม่ทันเอาเป็นไปได้ด้วยนะครับจนทำให้เหนื่อยๆเลยส่วนปลายเดือนนะครับระวังจะทะเลาะกับเพื่อนในที่โรงเรียนหรือว่าในสถานที่ศึกษานั่นเองนะครับอาจจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้หรือว่าไม่พอใจกันได้ในช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นระมัดระวังจิตใจไว้ด้วยอย่างหงุดหงิดครับปล่อยวางได้คุณจะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าไปทะเลาะด้วยเสียเปรียบทันทีครับและสุดท้ายนะครับเรื่องสุขภาพ ในสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังผื่นแพ้ภูมิแพ้ต่างๆเกิดขึ้นหรือเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้หูคอจมูกปากลักษณะแบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่ค่อยหลับหรืออาจจะมีเรื่องปัญหาหรือว่าสุขภาพแบบเดิมๆเก่าๆเกิดขึ้นระวังการงงหัวหรือว่าเวียนศีรษะเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะครับ และเรามาดูเคล็ดลับดีกว่า เคล็ดลับของคุณ6นะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการปิดทอง เททอง ปิดทององค์พระ ปิดทององค์เทพ หรือปิดทองเกี่ยวกับลูกนิมิตก็ได้นะครับ ส่วนฮวงจุ้ยนะครับให้พยายามหน้าบ้านมีน้ำมีบ่อน้ำเอาเข้าไว้ก็จะดีมากๆแล้วเป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาสักหน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำนั้นเกิดการไหลเวียนหมุนวนก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นการเงินการงานดีขึ้นนั่นเองครับ เรามาดูเรื่องปีนักษัตริย์กันบ้างปีนักษัตริย์ที่ควรจะต้องระวังนะครับได้แก่มะเสงวอกกุลปีนักษัตริย์ที่ส่งเสริมมากๆได้แก่ขานเถาะและมะแม่ครับทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีลงท้ายด้วยเลข 6 ทั้งหมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe ให้กับหมอเบิ้ลและดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปฝากไว้ด้วยนะครับคุณ 6 สวัสดีครับ